สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตาอ้วนชวนหิวมาเสนอเมนูง่ายๆ แสนง่ายเลยครับ ของทางใต้นะครับพอดีได้น้ำบูดูมานะครับ น้ำบูดูของทางใต้ พอดี สั่งมาจากทางในเน็ตนะครับผม สั่งมาจากในเฟซในเน็ตนี่นะครับผม ก็เอาเลยครับ ง่ายๆเลยครับตาอ้วนชวนทำเมนู ยำน้ำบูดูกุ้งนะครับผมอ่ะมาดูนะครับ มาดูมีอะไรบ้างวัตถุดิบมีน้ำบูดูนะครับผมท่านผู้ชมมะนาว มะกรูดซอยตะไคร้ซอยผงปรุงรสน้ำตาลหัวหอม กุ้งที่ลวกแล้วแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำนะครับผม ดูนะครับไม่มีอะไรมากเลยครับทุกคนมาดูเลยนะครับน้ำบูดูนี่คือถ้าเราไม่สบายใจก็คือเราเอาไปต้มอีกนะต้มแล้วเติมน้ำหน่อยมันจะเค็มนิดนึงนะต้มต้มให้สุกให้เดือดแล้วเติมน้ำไปนิดนึง แต่ส่วนผมส่วนผมเนี่ยของผมอะมันรสชาติมันเขาทำมาพอดีอยู่แล้ว ผมก็แค่ เอามาใช้ได้เลยเอามาใช้ได้เลยนะครับผม มามา อ่า ขาดอะไรวะขาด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 น้ำกระเทียมดองแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมน้ำกระเทียมดอง มา มาโอเคมีน้ำกระเทียมดองด้วยนะมา มา โอเคท่านผู้ชมน้ำกระเทียมดองก็คือเพิ่มความหวานนิดๆนะครับความหวานของน้ำกระเทียมดองหวานกลมกล่อมนะครับ มางั้นเรามาทำกันเลยนะครับท่านผู้ชมมาเลยมา ใส่ยังไงก่อนใส่เลยนี่ปลึบ กุ้งไปก่อนเลยครับมา หัวหอมซอยมา ทุกอย่างลงไป อ่ะ อันนี้ผมจะใส่ก่อนนะครับสิ่งที่เปียกจะใส่ทีหลังนะครับผม มา เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาปรุงน้ำบูดูกัน ปรุงน้ำบูดูคืออ่ะเดี๋ยวผมชิมก่อนนะ ชิมก่อนนะครับน้ำบูดูของผม อ่าเค็มไม่เยอะเค็มไม่เยอะ ผมปรุงน้ำตาลนะครับผม หนึ่ง สองช้อนนะครับผมสองช้อนเท่านั้นนะครับ อ่ะ น้ำมะนาวผมใส่น้ำมะนาวด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สามประมาณของผมสี่ช้อนนะครับผม สี่ช้อน น้ำกระเทียมดองประมาณหนึ่งช้อนนะครับกะเอาอ่ะหนึ่งช้อน อ่ะไม่มีอะไรมาก ผงปรุงรสนะครับใส่ไปหนึ่งช้อนชา อ่ะคน คนให้มันละลายนะครับ คนให้มันละลายครับท่านผู้ชมง่ายๆเลยเมนูนี้ก็คือยำบ้านเรานี่แหละแต่เพียงแต่ว่าใช้วัตถุดิบของทางใต้เขานะครับผมเป็นน้ำบูดูนะครับผม มา อ่ะคนคนพวกของพวกน้ำตาลพวกอะไรละลายแล้วมาเราลองชิมอีกทีต้องการรสไหน เยี่ยม นิ่งเลย ของผมจะเค็มนำขึ้นมานิดนึงแล้วเปรี้ยวโด่งขึ้นมาเลยหวานน้อยมากมา มารสพอดีแล้วนะครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเลย นี่คือการยำน้ำบูดู อาจจะมีน้ำตาลคาอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเราก็คนไป คนไปนะครับนี่ครับ นี่ยำน้ำบูดูนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับถ้าใครจะกินเผ็ดก็เอาพริกป่นใส่ไปได้นะครับเรายำเสร็จแล้วเนี่ย มาหรือเอาลูกโดดใส่ มามา ท่านผู้ชม มา นี่ไงยำน้ำบูดูของผม จะมืดแล้วครับแสงใกล้จะหมดแล้วโอ้ยเดี๋ยวผมลองชิมดู โอ้โหใช้ได้หรือยัง อ่ะท่านผู้ชมไม่มีข้าวนะครับ อืม ใช้ได้ครับท่านผู้ชมเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย สักครู่สักครู่สักครู่ เดี๋ยวผมขอพริกป่นอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมพริกป่นมาแล้วครับมาใส่พริกป่นหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามและความ นี่โอ้โหดูนะครับ
จี๊ดจ๊าด
นี่ จี๊ดจ๊าดนิดนึงเราใส่พริกป่นนิดนึง โอ้โหเป็นไงหน้าตา ขออีกหน่อยขออีกหน่อยแหม เอาละครับมา มา
เมนูกุ้งข้าวแก้ว
โอ้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผักสดนะครับ นี่นะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมเก็บผักมาแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองชิมกับผักให้ดูว่ามันเข้ากันไหมแต่ไม่มีข้าวสวยนะครับข้าวสวยยังไม่สุกเลย ว่าจะเร่งทำคลิปอยู่มา ลองเลยมะเขือยาวง่ายๆบ้านผมนู่นนู่นผักเต็มเลยยังไม่ได้เก็บเลยครับทำ มา กินกับมะเขือยาวก่อนเลย ท่านผู้ชมมา เอานะเอานะ
อือหือ
อือหือน้ำน้ำน้อยๆหน่อยเค็มเค็มนำ อือหือ อือหือ นี่ก็ผักเข้ากันมากเลยน้ำบูดู ยำน้ำบูดูเนี่ย มีกุ้งให้สัมผัส อือหือมาอีกคำ อีกคำนึงครับท่านผู้ชม แสงจะหมดแล้ว ขอเร่งหน่อยครับ มา มา อีกคำนะ อืม
อ
อื
ื
ม
ม
อืม เยี่ยม เยี่ยมสุดจริงๆ ของทางใต้ก็มีดี โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับยำน้ำบูดูใส่กุ้งนะครับผม เมนูของทางใต้เขานะครับ ก็ เมนูวันนี้เมนูง่ายๆฝากไว้ด้วยนะครับทำง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับตาอ้วนชวนหิวทำเองอีกแล้วนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคน้ำบูดูกุ้งเอาละครับบ๊ายบายแสงจะหมดแล้ว